สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สิมาจัดสวนเบาๆด้วยงบ 1,000 บาท เราจะให้เบิ่งว่าเราสิจัดสวนหม้องใด งบ 1,000 บาทนะจ๊ะ อันนี้คือพื้นที่ที่เราสิปลูก ต้นไม้เฮ็ดสวน จัดสวนหย่อม อันนี้เดิมมันเป็นพื้นที่แบบนี้นะคะ เดิมมันเป็นหม้องเก็บขวด เป็นเก็บขวดเปล่า บัดนี้คุณยูเขาก็เลยว่า อยากมีสวนหย่อมอยู่หน้าเฮือนสักเล็กน้อย เอาไว้ได้รดน้ำต้นไม้ ก็เลยให้งบนาง ให้งบจักบาท
500
<laughs> ให้งบนาง500แต่ลักษณะมันอาจจะบ่พอ ก็เลยให้เพิ่มนะอีก500เป็น1,100แล้วก็สิมาเบิ่งกันว่าสวนที่นางเฮ็ดมาด้วยงบ 1,000 บาทจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือพื้นที่ที่เราต้องบูรณะใหม่ คือชวนชมนะคะทุกคน ต้นชวนชม สวยมาก ไปค่ะ ตอนนี้ซื้อของครบแล้ว ดอกไม้ หญ้า แล้วก็ต้นไม้ เกินงบ ให้งบ 1,000 ที่แรกให้งบ500บัดนี้ก็คิดว่ามันอาจจะน้อยเกินไป <laughs> ก็เลยให้งบอีก500เป็น1,100บัดนี้พอมาซื้อของ เกินไปอีก เกินไปจังหวัด
40 บาท
เกินไป40 บาท ทั้งหมดก็เป็น 1,040 บาทนะคะ ก็สิไปเบิ่งจะไปเบิ่งว่างบ 1,040 บาทสิได้สวนงามมากน้อยเพียงใด ต้องติดตามใช่ไหมคะ ใช่ ใครเป็นคนทำ
เขา
จะสวยไหม
สวย
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ฉันเจนเทรนมาถึงแล้วนะคะ กำลังจัดสวน ด้วยงบกี่บาท
1,000 บาท
ด้วยงบ 1,000 บาท แต่ก็มีเศษ
40 บาท
40 บาท แทนแทน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เป็นจั่งใด งามบ่ โอเคไหมคะ โอ้ย สวยอ่ะ อันนี้คืองบ 1,000 บาท อย่าว่างบ 1,000 เทาะ มีเศษอยู่ <laughs> เศษ 40 บาท นี่นะคะ จากเดิมตรงนี้มันก็สิเป็นหม่องเก็บขวดเก็บเบอเตอ เอาไว้นอนเว็นว่าซั่นเถาะ สวยนะ ก็สวยในระดับหนึ่ง เพราะงบมันอะ มันมีแค่ 1,000 เดียวมันอะ <laughs> อันนี้ก็มี ถ้ามีหลายกว่าพันนี้ก็สิงามกว่านี้แม่นบ่ อันนี้ก็แจ่มแล้ว นะ นอนฤาษีห้อยต้องเล่งต้องเล่ง เดี๋ยวเอาสีมาทาเนาะ ทาเต็ม โอเค งบ 1,000 ถือว่าผ่าน ผ่าน เหลือเนี่ย <laughs> คำนวณเหลือ ก็แสดงว่าจัดสวนอันนี้ งบบ่ถึง 1,000 เพราะว่าหญ้าเหลือ แม่นบ่ เออ เพราะหญ้ามันตารางเมตรละ 50 บาท เหลือ 2 ตารางเมตร งบก็ประมาณ 900 บาท ปังค่ะ ปังเด้อ ปังเด้อ บ่ได้พังเด้อ ปังนะจ๊ะ โอเซ เหรอ ปังอย่างเดียว บ่มีคำว่าพัง มีแต่คำว่าปัง โอ้ เยี่ยมไปเลย